นับว่าเป็น inspiration ที่ดีเลยนะครับผมอะเพราะว่าไม่มีประตูเหมือนกันเลยนะครับผม <laughs> คุณผู้ชมดูนี่ ผมเจอ <laughs> ป้อมนะครับผม ใช่ <laughs> อันนี้ชัดเจนกว่าพี่ชมใช่เลยใช่ไหมลงเก็บเครื่องบิน แม่ด่าและยืนเถียงหวานใจขึ้นเสียงและยืนร้องแบบนี้ไม่เอานะเด็กๆครับ <laughs> วันนี้เรากลับกันไปครั้งกับ Free Fire ปลอม The Series ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Tales from the Wasteland นะครับผมเป็นเกมที่กำลังพัฒนานะครับผมยังไม่เปิดตัวใช้งานจริง สามารถไปทดสอบเล่นกันได้คือคนไทยเล่นเยอะจัดนะครับผมแต่ประเด็นก็คือในเกมนี้นะครับผมมี map ที่คล้าย Free Fire ด้วยครับผมซึ่งบอกเลยว่าระบบเกมโคตรดีโคตรมันนะครับผมมีระบบแต่งปืนด้วย เป็นเกมที่สนุกพอตัวเลยแต่ว่ามันเกี่ยวกับ Free Fire ยังไง หากพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับผมไป let's go ฝึกนานจัดสักทีเถอะ GM ละพ่อโคนเจ้าชู้มาครับผมดูซิว่าเกมนี้จะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับ Free Fire ผมเห็นว่าเป็น map Free Fire ที่บอกเลยว่าเหมือนจัดนะครับผมฮะมาผู้ชม นี่เราจะเข้าหน้า shelter ใช่ไหมฮะเป็นโซนผู้อยู่อาศัยใช่ไหมไปเรามาดูกันนะครับผม บอกก่อนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมไม่ใช่ Battle Royale เนาะเป็นเกมแนวเรียกว่า MMORPG ได้ไหมเพราะว่ามันต้องฟาร์มของเก็บของนะครับผมเราเอาดีแลนนี่แหละฮะไปลุยจะรู้ได้ไงละคนไหนคนไทย <laughs> ดูคุณผู้ชมรู้ได้ไงคนไหนคนไทยตวยมาเลยนะเราทักทายผู้เล่นหน่อยละกันนะผมว่าดี <coughs> Come on man <laughs> คุณผู้ชมคนไทยเล่นเยอะจัดหรือว่าเป็นเกมคนไทยวะคุณผู้ชมบอกว่าใช่ แม่ น่าใช่เลยครับผมฮะจอนเล่นเปล่าจอนไหนวะเดี๋ยวจอนไหนมีจอนด้วยเหรอคนไหนจอนอ๋อผู้ชม <laughs> จอห์นซีน่ามีคนดังเล่นด้วยนะครับผมจอห์นซีน่าเว้ยนะ ตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้วนะครับผมฮะคุณผู้ชมคุ้นหรือเปล่าครับผมตอนนี้คุณเห็นไหมผู้ชมคุณอย่างนั้นเหมือนบ้านแอลหรือเปล่าบ้านแอลแหละใช่หรือไม่ <laughs> ใช่นี่มัน Free Fire เลยดินั่นเป็นข้างหน้าเราเป็นเซเว่นนะผมมีคนคุณผู้ชม ยิง งางางา ตายไปซะ โอ้ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ มา ตายตาย ดีครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บของแล้วกันซึ่ง รูปแบบ UI นี่คล้ายๆPUBG เลยเนาะมาครับผมเก็บของหน่อยซิมีอะไรให้ฉันบ้างเนี่ยบ้านแอลคุณผู้ชมดูยังไงก็บ้านแอลใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะผมสำรวจดูหน่อยนะครับผมมีศัตรูเปล่าไม่น่ามีรู้สึกว่าเมืองอาจจะเล็กจังมีตอนนี้เราเข้าได้แค่เมืองเดียวนะผมก็คือไอเมืองนี้นะครับผมมันคล้ายๆกับ map อันนั้นนะคุณผู้ชม map คาตูบูลูกุติว่าของ Free Fire <laughs> ไม่ใช่ map อะไรชื่อยาวขนาดนั้น map คาตู Free Fire อาจจะเป็นแบบเกาะสวรรค์ 2.0 นะครับผมฮะไงคุณผู้ชมเนี่ยแหละบ้านแอลเลยใช่ไหมใช่ไหมฮะไงมีของเก็บด้วยขอดูก่อนมีอะไรบ้างนะครับผม เย้ยมียาแก้ปวดนะครับผมไม่รู้อะไรขอเก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมซึ่งภารกิจคือให้เราไป loot ของใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาทำภารกิจแล้วกันอันดับแรกอยากสำรวจ map ก่อนผู้ชมฮะว่ามีตรงไหนเหมือน Free Fire อีกนะครับผม บ้านแอลดูยังไงก็บ้านแอลฮะนะ ใช่ไหมขอถ่ายปกคลิปก่อนนะครับผมฮะเดี๋ยวไม่ได้ปกคลิปให้มันสวยๆจับๆขอมุมดีๆขอมุมชัดๆแบบบ้านแอลเลยดูในกล่องหน่อยซิมีอะไรบ้างผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอได้ขอดูหน่อยสิใช่อย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าใช่หรือเปล่าขอดูหน่อยตุ๊กตา <laughs> ผู้คนมักมีรสนิยมประหลาดก่อนจะเกิดหายนะเอามาทำอะไรหรอตุ๊กตาอะไรอ่ะ <laughs> เย้ยหูฟัง AirPods เก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ใส่ฟังนะครับผมฮะ มีอะไรปะเนี่ยแต่ว่าเรามีแค่ข้างเดียวเองหูฟัง AirPods นะครับผมสองข้างสิถึงจะฟังได้ใช่ไหมสเปรย์หน่อย <laughs> สเปรย์ไม่โดนเลย วิ่งสเปรย์ไม่โดนเลยกูเฮ้ยอายคนดูเลยคิดเหรอใช่ชูไรไอเจขยี้อยู่ให้แรกคือมาได้เลยเดี๋ยวซีได้ bandage กับหูฟัง AirPods มาครบสองข้างแล้วผู้ชมฮะตอนนี้เราฟังเพลงได้แล้วนะครับผมเนี่ยผู้ชมผมว่าใช่คาตาลูกุติว่านะครับผมอย่ายิงก่อนเนี่ยครับผมผู้ชมฮะมีโรงรถอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะมีบ้านโอบ้านแอลใช่ยังไงก็ใช่แหละผู้ชมดูจากระยะไกลนะครับผมนับว่าเป็น inspiration ที่ดีเลยนะครับผมอะเพราะว่าไม่มีประตูเหมือนกันเลยนะครับผม <laughs> เอาประตูมาสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะนี่นะครับผมข้างหน้าจะเป็นเซเว่นนะครับผมเราต้องเข้าไปเซเว่นไปเอาของใช่ไหมผมบอกเลยคาตูลูติว่าเหมือนเด๊ะเหมือนเด๊ะไปครับผมขอ map ต่อไปต่อเถอะเย้ยใช่ <laughs> อันนี้ชัดเจนกว่าพี่เจ้าใช่เลยใช่ไหมลงเก็บเครื่องบินนี่ลงเก็บเครื่องบินเลยใช่ปะใช่ไหมผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่หรอกผมว่าของจริงก็มีแบบนี้นะครับผมอะ มันเป็นสถานที่ทั่วไปเนาะ Free Fire ก็เอา map มาจากสถานที่จริงเหมือนกันใช่ไหมอันนี้เขาอาจจะเอามาจากสถานที่จริงเหมือนเช่นกันนะครับผมอะใช่ปะผู้ชมแต่ว่า ก็เหมือนนะผู้ชมข้างในก็เหมือนปะเนี่ยกูจำได้ลงเก็บเครื่องบินเลยลงมาถ่ายคลิปบ่อยตรงนี้นะครับผมฟาร์มก่อนแล้วกันนะผมเราขึ้นไปข้างบนไหมผู้ชมขึ้นข้างบนดูหน่อยนะครับผมฮะถ้ามันเกิดมีกล่องให้ <laughs> ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมผู้ชมแม่อาจจะไม่เหมือนนิดหน่อยแต่ว่าไอช่องแอร์นี่คือใช่นะครับผมแม่ ลงเก็บเครื่องบินเลยล่ะจ้าขอมิงหัวหน่อย sniper มา แป้งตายครับผม one shot one kill แล้วนะบาร์บี้มาครับผมมาคอนเทนเนอร์ก็เฮ้ยคอนเทนเนอร์ก็ปกติอยู่แล้วนะผมคอนเทนเนอร์มันก็รูปทรงนี้อยู่แล้วแหละไม่เกี่ยวกับ Free Fire หรอกนะครับผมมาเราไปสำรวจกันต่อครับผมสำหรับโรงเก็บเครื่องบินนะคุณผู้ชมดูนี่ผมเจอ <laughs> เจอป้อมนะครับผมเนี่ยนี่ป้อมนี่ผู้ชมใช่ไหมป้อมมีไฟด้วยดิทางขึ้นก็เหมือนกันเลยตรงนู้นก็มีอีกป้อมหนึ่งนะครับผมแม่เหมือนเด้เหมือนเด้เฮ้ยแต่ว่าผมชอบระบบเกมนี้นะมันไม่ใช่แนว Battle Royale ครับผมมันเล่น MMO คอยเก็บศัตรูอะไรอย่างนี้เป็น แนวสงครามโลกหลังวันล่มสลายอะไรพวกนี้นะครับผมก็ถือว่ามันเลยนะครับผมฮะป้อมฮะป้อมไปกันต่อเลยล่ะบาร์บี้มาผู้ชม ปั๊บอุ้ยเอาวะ เอาวะตาย ตายเป็นไงบอกแล้วผู้ชมตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดฝึกซ้อมอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นโหมด guideline อยู่มันก็เลยแบบยังไม่เจอศัตรูที่ตึงครับผมถ้าเกิดไปเล่นแบบใหญ่อะโอกาสที่เราจะเจอผู้คนอะเจอคนแบบจริงๆอะเยอะมากเลยตอนนี้คือเราต้องไปทางออกนะครับผมฮะซึ่งภารกิจเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมอันนี้จะเป็นเครื่องบินเนาะเครื่องบินก็ไม่รู้เหมือนหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมาอุ้ยข้างหน้ามีคนมา ขอสักหน่อย โอ้ยมีหลบกระสุนด้วยว่ะ หลบกระสุนด้วยว่ะเจอบาร์บี้ยิงหัวไปสักหน่อยละกันอย่าดักเกิดคุณผู้ชมกินนาลี <laughs> ในที่สุดผมก็เจอกินนาลีแล้วเกมนี้มี <laughs> กินนาลีด้วยเย้เกมดีครับผมสุดยอดฮะมันคือเกมที่สานความฝันในวัยเด็กของเราย้อนกลับไปเมื่อหลายคลิปที่แล้ว ฝันในวัยเด็กของผมก็มีเช่นกันความฝันของหนุ่มน้อยบาร์บี้ในวัยเด็กนั้นอยากที่จะขี่กินนาลีไม่ใช่กินนาลีนี้เดี๋ยวกูโดนจับเปลี่ยนรูปก่อนกินนาลีนี้แต่พอ stop คุณผู้ชมในที่สุดเกมนี้ก็สานความฝันให้ผมอย่างน้อยก็เจอกินนาลีในเกมแล้วว่าเฮ้ยเกมดีครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็นตลาดนะครับผมอะคุณผู้ชมวางตลาดคืออะไรอ่ะตรงนี้คือจะเอาไว้ซื้อของนะครับผมอะก็สามารถมาซื้อปงซื้อปืนซื้อยงซื้อยาที่นี่ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ <coughs> มีกินนาลีด้วยนะครับผมมาครับผมอยากเห็น map ต่อไปแล้วฮะไปผู้ชม map อะไรเนี่ยรอบนี้นะครับผม map นี้ map เล็กตรงนี้เลยนะครับผมมีศัตรูอยู่ข้างหน้าด้วยมา โอ้โหมึงอึดจังมึงอึดเกินไปแล้วอย่า อย่า อย่า <laughs> กูตาย อะไรวะ ไม่นะ อะไรให้กูสู้ยังไงเนี่ยโอ้โหกูเหลือปืนพกกระบอกเดียวให้ตายเถอะอ๋อเมื่อกี้คือการสอนให้รู้จักประกันนะครับผมผู้ชมครับผมทำประกันอาวุธไว้เพราะฉะนั้นแล้วนะผมเราสามารถกู้คืนอาวุธที่เราทำประกันเมื่อกี้ได้นะครับผม <laughs> โอเค มึงก็สอนซื้อประกัน hardcore ไปกูเกือบตกใจวูบสไนหายเลยให้ตายเถอะดีครับผมมันจะทำให้เราได้จดจำนะว่าห้ามลืมทำประกันเป็นอันขาดหลายนาทีต่อมาถามว่าทำไมเราถึงเหลือแต่ลูกซองใช่ไหมล่ะครับผมฮะคือ <coughs> ลืมทำประกันนะผมปืนหายหมดเลยสนงสนายไม่นะกูนึกว่าทำรอบเดียวแล้วมันแบบอยู่ยาวเลยมาต้องมาทำอีกรอบนะครับผมแม่เหลือแต่ลูกซองกระบอกเดียวให้ตายเถอะสไนโคตรเสียดายเลยไม่ทำประกันมาครับผมอันนี้จะเป็น map ใหญ่โอ้ map ใหญ่เนี่ยมันจะกลายเป็น map PVP แล้วนะผมก็คือเราฟาร์มแบบเนี้ยเราจะมีโอกาสเจอผู้เล่นด้วยครับผมเพราะงั้นแล้วเราต้องมีสตินะครับผมเราอาจจะเจอคนฆ่าเราก็เป็นได้นะครับผมฮะ เสี่ยวจังแต่ map ใหญ่มากฮะ map ใหญ่มากภารกิจของเราเลยก็คือ สังหารแก๊งบัตรฮาว3ตัวนะครับผมชิวๆครับผมบอกเลยเรามีแค่ลูกซองเราต้องล่อมาระยะประชิดว่ะไม่งั้นเราไม่รอดนะครับผมฮะ เฮ้ยมาเลยเหรอ <laughs> นี่กูต้องโดนไอ้พวกใส่ชุดสีชมพูวิ่งปั๊บแบบนี้ฆ่าอย่างนั้นเหรอหน้าอย่างโหดใส่ชุดโหมดคิตตี้เลยตายเฮ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง อย่านะอย่านะมันเริ่มตึง โอเคนะครับผม <laughs> กูเกือบตายเอาปืนก่อนเลยโอเคตอนนี้เรามีปืนแล้วนะครับผมแม่โคตรตึงมาครับผมเราจังหวะชัดจังหวะชัดจังหวะชัดสวยไม่ทันได้ยิงสวนละสิผู้ชมเฮ้ยของ drop สีฟ้าอย่างนั้นเหรอได้อะไรอะ ได้เกาะมาเกาะสองผู้ชม เย้ยเกาะสองฮะ ขอกินยาก่อนไม่งั้นไม่รอดแต่รอบนี้เราฟาร์มเราได้เกาะสองมาก็ถือว่าโอเคนะผมคือมันทำให้เราอึดขึ้นนะผมภารกิจตอนนี้เลยก็คือเราต้องไปทางออกนะครับผมโคตรไกลแม่สุด map เลยขออย่าเจอคนเถอะให้กูเล่นเถอะนะ ผมว่าเราจะต้องไปรอบป่าดีกว่านะผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตรงๆเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนฆ่าสูงมากไม่รู้ว่า map นี้จะ drop ผู้เล่นกี่คนนะครับผมฮะมาผู้ชมเราจะต้องเดินทางสู่ทางออกนะครับผมฮะยาเราก็ไม่มีแล้วเราไม่อยากจะไปสู้ไปเสี่ยงเยอะนะครับผมถ้าเกิดเราสู้ปะทะเนี่ยโอกาสเรารอดที่ต่ำมากเพราะว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมฮะ มีปะเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ยผู้ชม เดี๋ยวบอกเป็นค่ายกักกันนะครับผมฮะไม่เสี่ยงเข้าไปดีกว่าปะเฮ้ยผู้ชมบอสเกิด เฮ้ยบอสเกิดว่ะ บอสอยู่นี่ผู้ชมใกล้ทางออกพอดีเราแวะดูบอสไหมผู้ชมฮะผมอาจจะไม่สู้บอสครับผมเพราะว่าตอนนี้คือของไม่น่าจะไหวครับผมมีปืนตระกูล SMG กับลูกซองเองไม่รู้ว่าบอสมันจะอึดหรือเปล่านะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือไม่รู้ว่าอาจจะเจอคนกำลังล่าบอสอยู่ด้วยเพราะงั้นแล้วเสี่ยงนะครับผมเสี่ยงเกินไปแต่ว่าผมอยากเห็นบอสเป็นยังไงอ่ะผู้ชมใจเย็นเข้าไปช้าๆช้าๆนั่นละ นั่นละเฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นอย่า <laughs> คนเห็นแล้วคุณผู้ชมครับผมผมว่าผมเห็นบอสแล้วผู้ชมฮะเดินแห่ขันหมากอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นไหมผู้ชมโอ้ยโอ้ยบอสจริงเฮ้ยอย่าตายอย่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมบอสยิงกู โอ้โห โอ้โหยิงเกือบตายยาผมไม่มีแล้วผู้ชมฮะนั่นไงบอสครับผมก่อนไปกูขอยิงบอสสักนัดก่อนเถอะวะนี่แน่ยิงสักนัดสองนัดแล้วกัน <laughs> กูไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไปทางออกเถอะเฮ้ยคนผู้ชม คุณผู้ชมคุณรอบนี้ผู้เล่นจริงเฮ้ยมันกำลังออกหรือว่ามันกำลังจะดักทางออกวะอย่านะแม่ง เจอคนจริงๆด้วย อย่านะน่าเห็นไหมครับผมเขากำลังจะออกครับผมไอเราก็ยิงไม่แม่นซะด้วยสิกลัวยิงแล้วพลาดยาเราไม่มีเราสู้ไม่ได้นะครับผมกลัวมันของครบเหมือนกันแหละเราจะ <laughs> ย่องไปย่องไปเลยต้องออกครับผมโอเคครับผมเราออกกันดีกว่าเนาะมีปะเนี่ยเราจะออกอย่างปลอดภัยครับผมเล่น safe เท่าที่ safe ได้เนาะไม่อยากเสีย ผู้ชมมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ เดี๋ยวก่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อข้าจะฆ่าให้ตายก่อนซะหน่อยแม่เรียบร้อยฮะของได้กลับมาอย่างเยอะได้ปงได้ปืนเยอะแยะเลยไว้ค่อยเอาไว้ตรงไว้แต่งอะไรพวกนี้นะครับผมฮะข้อคิดที่ได้จากเกมนี้เลยก็คือควรทำประกันทุกครั้งก่อนลงเล่นไม่งั้นสไนหายแม่งโคตรเสียดายเลยสไนก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้ผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าไปแล้วฮะบ๊ายบาย